ปูตินพบคิมจองอึนผนึกต้านภัยตะวันตก การทัวร์เอเชียของปูตินนะคะ สั่นสะเทือนสหรัฐและนาโตเอเชียอย่างเข้มข้นทีเดียว เมื่อปรากฏว่ากำหนดการเดินสายได้เปิดเผย ผู้นำรัสเซียจะเยือนเกาหลีเหนือ และก็ต่อด้วยเวียดนามเลยคำประกาศของปูตินที่ว่า รัสเซียสนับสนุนเกาหลีเหนือต่อต้านตะวันตกที่ทรยศ แค่คำนี้คำเดียว ก็กระแทกสหรัฐและพวกจุกไปหนึ่งครั้งแล้วค่ะ มาดูกันว่าแผนกำหนดการเยือนเกาหลีเหนือและเวียดนามของปูตินมีอะไรบ้าง วันที่ 18 มิถุนายน 2567 สำนักข่าวทาส รัสเซียทูเดย์และสปุตนิกรายงานอย่างพร้อมเพรียงกัน ในนับ สำนักข่าวตะวันตกและเอเชียนะคะ การเดินทางเยือนพันธมิตรเอเชียของประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินแห่งรัสเซีย ที่แรกก็จะเยือนเปียงยางค่ะ เกาหลีเหนือ ไปพบกับประธานาธิบดีคิมจองอึน เครมลินก็เปิดเผยนะคะว่าตามคำเชิญของประธานกิจการรัฐแห่งเกาหลีเหนือคิมจองอึน วลาดิมีร์ปูตินจะเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนเกาหลีอย่างฉันมิตร ในวันที่ 18-19 มิถุนายน วันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะ และเยือนเวียดนามวันที่ 19-20 มิถุนายน ก็คือ อาจจะออกจากเกาหลีเหนือ ช่วงเช้าอยู่แค่ช่วงเช้าและบ่ายก็มาถึงเวียดนาม ใกล้บ้านเรานี้เอง ปูตินมาเยือนแล้วค่ะ การเยือนเกาหลีเหนือครั้งนี้ นับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2000 เลยนะคะ ถือเป็นในรอบ 24 ปี ของประธานาธิบดีปูตินที่มาแถวๆนี้2 ทศวรรษเชียวนะคะ เจอท่านคุณพ่อแล้วก็มาเจอท่านคุณลูก เรียกว่า ก็อายุยืนนะคะ ประธานาธิบดีปูตินกล่าวว่าเขาขอบคุณสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีสำหรับมิตรภาพและการสนับสนุน พร้อมทั้งให้คำมั่นว่าจะช่วยเหลือเปียงยางในการต่อสู้เพื่อเอกราชและอัตลักษณ์ ปูตินได้กล่าวในบทความของเขานะคะ ตีพิมพ์ในสื่อโรดองซินมุนของเกาหลีเหนือ แล้วก็มีการเผยแพร่บนเว็บไซต์ของเครมลินก่อนที่ปูตินจะเดินทาง ในนั้นระบุว่ารัสเซียให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง และจะสนับสนุนเกาหลีเหนือและชาวเกาหลีผู้กล้าหาญในการต่อสู้กับศัตรูที่ทรยศเป็นอันตรายและก้าวร้าว เพื่อการต่อสู้เอกราช อัตลักษณ์ และสิทธิในการเลือกเส้นทางการพัฒนาของพวกเขาอย่างอิสระ รัสเซียและเกาหลีเหนือจะร่วมมือกันสร้างสถาปัตย์ความปลอดภัยในยูเรเซีย ต่อต้านการคว่ำบาตรของชาติตะวันตก และสร้างระบบธุรกรรมที่เป็นอิสระ ประธานาธิบดียังกล่าวในบทความของเขาอีกนะคะว่าเราพร้อมที่จะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด เพื่อนำประชาธิปไตยและความมั่นคงมาสู่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในการทำเช่นนี้เราจะพัฒนากลไกการค้าทางเลือก และการตั้งถิ่นฐานร่วมกันที่ไม่ได้ถูกควบคุมโดยตะวันตก ร่วมกันต่อต้านข้อจำกัดฝ่ายเดียวที่ผิดกฎหมาย และกำหนดโครงสร้างสถาปัตย์แห่งความเท่าเทียมกัน และการรักษาความปลอดภัยที่แบ่งแยกไม่ได้ในยูเรเซีย จะว่าไปแล้วเป็นการพูดถึงยูเรเซียอย่างเป็นทางการ ก็ว่าได้นะคะ ผู้นำรัสเซียได้กล่าวขอบคุณเกาหลีเหนือสำหรับการสนับสนุนอย่างไม่เปลี่ยนแปลง ต่อการปฏิบัติการทางทหารในยูเครน ความสามัคคีระหว่างประเทศ และความเต็มใจที่จะปกป้องลำดับความสำคัญ และมุมมองที่มีร่วมกันของเราที่สหประชาชาติ ก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้เองนะคะ ปูตินก็วีโต้ที่สหรัฐเสนอให้เพิ่มการคว่ำบาตรต่อเกาหลีเหนืออีก คว่ำมาไม่รู้กี่ปี 20 กว่าปียังจะคว่ำเพิ่มอีก รัสเซียใช้สิทธิ์วีโต้ค่ะ ก่อนที่จะมาเยือนคิมจองอึน ปูตินยังกล่าวถึงเปียงยางอีกนะคะว่าเป็นผู้สนับสนุนที่มีความมุ่งมั่นและมีความคิดเหมือนกัน พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความทะเยอทะยานของกลุ่มชาติตะวันตก เพื่อป้องกันการปรากฏตัวของระเบียบโลกที่มีหลายขั้วบนพื้นฐานของความยุติธรรม การเคารพซึ่งกันและกันในอธิปไตยและการคำนึงถึงผลประโยชน์ของกันและกัน ก็คือระบุชัดนะคะว่าโลกหลายขั้วต่างจากโลกขั้วเดียวอย่างไร โลกมหาอำนาจโลกหลายขั้ว ไม่กินรวบ ปูตินยังตั้งข้อสังเกตอีกว่าคำสั่งตามกฎที่สหรัฐพยายามบังคับใช้กับโลกนั้น ไม่มีอะไรมากไปกว่าเผด็จการยุคอาณานิคมใหม่ ระดับโลกที่ต้องอาศัยสองมาตรฐาน เจ็บนะคะ เจาะทะลวงลึกถึงแนวความคิดเลยว่าโลกขั้วเดียวก็คือเผด็จการอาณานิคมใหม่นั่นเอง ในขณะที่คิมจองอึนและผู้นำเกาหลีเหนือเสนอซ้ำแล้วซ้ำเล่าในการแก้ไขความแตกต่าง อันนี้อาจจะหมายถึงความแตกต่างระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้กันเองนะคะ เขาเสนอด้วยสันติวิธี แต่สหรัฐปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามข้อตกลงก่อนหน้านี้ และยังคงกำหนดข้อกำหนดใหม่ๆที่เข้มงวดมากขึ้นเรื่อยๆ เห็นได้ชัดว่าไม่มีทางที่จะยอมรับได้ คือตั้งกฎที่คนอื่นรับไม่ได้ก็เพื่อที่หาข้ออ้าง มาเล่นงานกลับ ประธานาธิบดีรัสเซียชมเชยชาวเกาหลีเหนือที่ปกป้องผลประโยชน์ของพวกเขาอย่างกล้าหาญและมีประสิทธิผล แม้ว่าต้องเผชิญกับแรงกดดันทางเศรษฐกิจ การยั่วยุ การแบล็กเมล์และการคุกคามทางทหารมานานหลายปีก็ตาม ตามรายงานของเครมลินนะคะ รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียสเกลาฟรอฟก็จะไปด้วย รองนายกรัฐมนตรีคนที่1เดนิสบันทูรอฟ รัฐมนตรีกลาโหมอังเดรเบลูซอฟ รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมโรมันสตาโวย หัวหน้ารอสคอสมอสยูริโบริซอฟ และหัวหน้าการรถไฟรัสเซียโอเล็กเบโลเซรอฟ มีกำหนดเดินทางร่วมกับปูตินไปครั้งนี้ จะเดินทางถึงเกาหลีเหนือในวันอังคารนี้ คือวันนี้ล่ะค่ะ จะเห็นว่า VIP ที่ไปเนี่ยครบถ้วนเรื่อง Logistics and Transport ก็คือเรื่องการคมนาคม การสื่อสาร แล้วก็ การเดินทางทั้งหมดทั้งปวงครบเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะสถานการณ์สงบหรือสถานการณ์สงคราม Transport and Logistics เป็นหัวใจค่ะ เกาหลีเหนืออยู่ภายใต้การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจอย่างหนัก จากคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ จากโครงการอาวุธนิวเคลียร์และขีปนาวุธ ขณะที่รัสเซียเองก็กำลังโดนมาตรการคว่ำบาตรรอบที่ 12 แล้วนะคะ จากสหรัฐและพันธมิตรชาวตะวันตก จนถึงวันนี้ ถือว่าแตกหักแล้วค่ะ ต่างก็เรียกกันว่าศัตรูอย่างเปิดเผยแล้ว ระหว่างรัสเซียและอเมริกา อเมริกาบอกรัสเซียเป็นศัตรู บันทึกลงในคู่มือเชียวนะคะ แน่นอน รัสเซียก็ต้องบอกค่ะ เมื่อเขาเห็นเราเป็นศัตรู เขาก็เป็นศัตรูของเราชัดเจน การขับเคี่ยวของมหาอำนาจที่วันนี้ชัดเจนแล้วว่า แบ่งโลกเป็นสองขั้ว คือ มหาอำนาจโลกคู่เดียว กินรวบกับมหาอำนาจโลกหลายขั้ว ต้องการสถาปนาความยุติธรรมและความเท่าเทียมอย่างแท้จริง แน่นอนค่ะ คิดไม่เหมือนกัน วันนี้ก็แตกหักชัดเจน การเดินทางของปูตินเยือนพันธมิตรในเอเชียครั้งนี้เขย่าแผนยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกต้านจีนของสหรัฐอย่างท้าทายค่ะ ท่ามกลาง กระแสคุกรุ่น กระตุ้นข้อพิพาททางทะเลระหว่างจีนและเพื่อนบ้านเอเชีย ทั้งกรณีไต้หวันสำหรับเกาหลีเหนือก็ถูกจับคู่กับเกาหลีใต้เป็นสำคัญเลย ผ่านการซ้อมรบซ้ำๆรอบบ้านจีน รอบบ้านเกาหลีเหนือ โดยสหรัฐและนาโตเอเชีย ทะเลจีนใต้วันนี้ จึงระอุคุกรุ่นนะคะ รอวันปะทุ สถานการณ์โดยภาพรวมดูแล้ว ทะเลจีนใต้ไม่พ้นกลายเป็นสนามรบแห่งใหม่ รอแต่ว่าจะเกิดเมื่อไหร่เท่านั้นเอง ที่มีคนที่พร้อม จะเล่นบทยูเครน2แล้วด้วย ปูติน มาเยี่ยมเพื่อนเพื่ออะไร เพื่อเตือนสหรัฐให้รู้ว่า จะกีดกันรัสเซียอย่างไรก็ไม่สำเร็จ เพราะพื้นที่แถวนี้ รัสเซียมีเพื่อนอยู่ และสัญญากันแล้วว่าจะไม่ทิ้งกันค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทย ได้มีโอกาสทำงานรับใช้ประเทศชาติ ประชาชนไทย ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา บริจาคตรงเข้าบัญชีของเรา สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 302 298 9848 ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ